พี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องป๊าด อีพ่ออีเมียเห็ด ปัง พี่น้อง อีพ่ออีเมียเห็ดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยค่ะ อู้มาพี่อีกอู้ เห็นอยู่ปะ อู้ อยากให้พี่น้องเบิ่งคักหลายบางอย่างค่ะพี่น้องคะเป็นตะอ่อนซ่อนขนาด อ้าว มาสิมา พี่น้องสิใส่เวลาหลายปานไหนล่ะคะนี่อุ้ยเบิ่งซอยยายอ่างนี้เด้อค่ะพี่น้องอุ้ยหมานคักมื้อนี้ค่ะพี่น้องคะ พ่อหมู่ พ่อใหญ่เป็นคนพ่อเด้พี่น้อง หมองเพิ่นเคยเอา พี่น้องคะ มื้อนี้สงสัยเฮ็ดสิขุมเด้อค่ะพี่น้องคะ ขอเก็บนิดจังหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง พี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดฝนตกเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็อาจสิเปื้อนแน่พี่น้องคะ เพิ่นสิเปื้อนแน่เด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดนี่ ฝนตกใส่พี่น้อง โคขนาดเลย แต่ว่าไข่กับพ่ออยู่เด้อค่ะพี่น้องคะไข่กับพ่อแน่อยู่ อยู่ปุ่นก็มีอีกอยู่เด้พี่น้องอุ้ยเธอสิเก็บเลยพุ่นค่ะบ่ได้ทายแต่ว่าเพิ่นเพิ่นห่างๆเนาะ เดี๋ยวอย่างสิทายให้เบิ่งเบิด เบิ่งผู้ใดมาเก็บเห็ดก็เบิ่งให้ยายอ่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดธรรมชาติเด้อค่ะนี่อยู่ภูอยู่ผาบ่เป็นเห็ดปลูกแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดระโงกธรรมชาติ ยายอ่างมาภูมาผาพี่เด้อค่ะพี่น้อง ขึ้นมานี่ลูกที่สามค่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ซื้อเห็ดก็จะตีอะไรเด้อค่ะเพื่อสิได้เพื่อสิพอ โอ้ยเดี๋ยวเอากระตามาก่อน มามาค่ะพี่น้อง แต่ว่าข่อยแนมไปทางผู้คือจังเหลืองๆอยู่แต่ว่าหักห่างๆ อืม คันมาไอ้ มองเพิ่นบ่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะมองเพิ่นบ่บ่ได้ไผบ่เห็นก็พอได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่สิได้อยู่ดอกพูดโลนึงเด้อค่ะพี่น้องนี่แต่อ่างว่า ซาเก็บอยู่นี่อู้บ่ได้นับพี่น้องเอ้ยตาย เอ้า บ่เป็นหยัง บ่ได้นับเนาะพี่น้องบ่เป็นหยัง โอ้ยรุดเอ้าเพิ่นรุดก็บ่เอา ยังอีกอยู่เด้อค่ะพี่พี่พี่น้องเอ้า มาพี่พี่ดอกดอกหนึ่ง แต่ว่าพ่อแม่ดอกเนาะไม่ใช่ อืมนี่ค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย ดอกนึงค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง หมู่หนึ่งเนี่ยค่ะนี่หมู่หนึ่งอันนี้กระดอกบานเพื่อนบ่เอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ดอกบาน หามาอีกคนนะคุณ